นี่ยามเช้า
เดี๋ยว เขาตั้งขบวนกันแล้วใช่ไหมนี่โอ
ตั้งขบวนตั้งขบวน
้ โอ้ตั้งแถวนั่นเนี่ยตั้งแถวเดินนั่นเห็นไหมเห็นเห็นไหมดูคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เฉยๆเขาก่อนวัวตื่นเฉยๆให้เขาก่อน
เออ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 โอ้ยพ่อใหญ่
โอ้กำลังตั้งขบวนเพื่อจัดระเบียบ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่
วัวไม่ไปวัวจะกลับ วัวจะกลับบ้าน
ไม่แกจะให้ไปทางนู้นแต่วัวจะไปทางนี้
ใช่ไหม จะตกลงกันได้ไหม
ใช่คุยกันก่อน
เดี๋ยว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 นะเพื่อนๆ ป้าจะให้ดูพ่อใหญ่แกคุยกับวัวก่อน
แกจะให้ไปทางนู้นแต่ว่าวัวจะไปทางนี้ไปข้างหลังข้างหลังของเรา
วัวจะไปข้างหน้า เอ้ยแกจะให้วัวไปข้างหน้า
แกจะให้ไปทางนู้น
แต่วัวอยากมาข้างหลัง
ไป
อย่าเฉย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 เดี๋ยววัวตื่น
เออ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าชนรถ อย่าชนรถ โอ้
โอ้นาทีฉุกเฉินโอ้
นาทีฉุกเฉิน
นั่นแหละเออ
โอเคช็อตนี้โอเค
จะไปทางนู้นไง